ฮึบขนมปังดอกส้มไก่ทอด น่ากินหอมหอม อร่อย
เริ่มจากการหมักไก่กับเกลือพริกไทย ผงปาปริก้า และผงกระเทียม เมื่อคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วพักไว้ 10 นาที แล้วไปชุบแป้งทอด สลับชุบน้ำเย็นและชุบแป้ง จากนั้นนำไก่ชุบน้ำเย็นแล้วไปชุบแป้งทอดเพื่อให้แป้งเกาะตัวหนา ตั้งกระทะนำไก่ลงทอดในน้ำมันร้อนจนเหลืองกรอบและสุกดี พักให้สะเด็ดน้ำมัน ทำสลัดผักแครอทไชเท้าแตงกวาในชาม ใส่เกลือ น้ำตาล น้ำส้มสายชู พริกป่นเคล้าให้เข้ากัน พักไว้ 5 นาที
อร่อยมากฮึบ น้องใหม่มาค่ะ ขนมปังทาหน้าส้มแมนดารินโอ้ แต่เดวมีแผ่นพลาสติกแปะเอาไว้กันให้ส้มเนี้ยมันไม่เละไปบนถุง หอมสดชื่นกลิ่นส้มแมนดารินค่ะ นุ่มมากบอกเลยนุ่มนุ่มแผ่นหนาเห็นไหมแหมมันดูน่ากินมากเลย ฉีกขนมปังให้ดูกันดีกว่า ว่าเนื้อเขาจะเป็นอย่างไร เขาจะฉีกไม่ตรงนะ ถ้าสมมติว่าเป็นแป้งสาลีแท้ๆเนี่ย การที่ฉีกขนมปังแล้วออกมาไม่ตรงแบบนี้ แสดงว่าเป็นแป้งสาลีแท้ กินเปล่าๆก็อร่อยแล้ว กลิ่นส้มเนี่ยฟุ้งกระจายในปากเลย น้ำส้มคั้นสดของซันควิกนะ ขึ้นชื่อเรื่องน้ำส้มอยู่แล้ว ขายดีติดอันดับโลก อร่อย หวานไม่มาก
วางขนมปังส้มแมนดารินแผ่นหนึ่งลง แล้วตามด้วยสลัดผักหั่นไก่ทอดเป็นชิ้นตามชอบ วางลงบนสลัด ตกแต่งด้วยมอสซาเรลล่าชีสที่กดเป็นรูปดอกไม้บนขนมปังส้มแมนดาริน ตกแต่งด้วยใบสะระแหน่ให้สวยงาม เสร็จแล้วนำไปปิดบนไก่ทอดอีกชั้น เพียงเท่านี้ก็จะได้เมนูขนมปังนุ่มๆ ไก่กรอบๆ กับกลิ่นส้มแมนดารินหอมๆ
อร่อย ไก่กรอบขนมปังหนานุ่มความเป็นน้ำส้มเนี่ยมันเข้ากับไก่มากๆเลย ผักต่างๆเนี่ยมันมีเพิ่มมิติสัมผัสในการที่จะให้เรากรอบอีกสัมผัสหนึ่งมากกว่าไก่ค่ะ
Easy Yummy อร่อยง่ายๆ สไตล์มาดามตวงค่ะ